จิตไม่มีอาการเจ็บ ปวด สภาพที่เราไปฝังจิตใจไว้เป็นอุปทาน เราต้องเป็นคนฉลาด เอาเวทนาออกไปจากจิตใจให้ได้ เมื่อนั้นสบายดีแท้ โอวาทธรรม พระคุณเจ้า หลวงพ่ออี๋ พุทธสโร สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอนำเสนอชีวประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้า หลวงพ่ออี๋ พุทธสโร มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ หลวงพ่ออีนี้ในท้องถิ่นอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ท่านดังเรื่องปลัดขิก ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นทหารเรือ และชาวประมงมีมากมาย เขาพากันเรียกปลัดขิกของท่านว่าปลัดฉลามเมิน เพราะเคยมีคนพกปลัดขิกของท่าน แล้วลอยคออยู่กลางดงฉลามแล้วรอดมาได้ แต่ความจริงท่านไม่ได้เก่งเรื่องนี้อย่างเดียว แต่คนจดจำได้แม่นในเรื่องนี้เพราะมีอภินิหาร หลวงพ่ออีเกิดเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบปีฉลู ตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปด ณ ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โยมบิดาของท่านชื่อขำ ทองขำ โยมมารดาชื่อเอียง ทองขำ หลวงพ่ออีเป็นบุตรชายคนโต ได้รับการศึกษาและอบรมสั่งสอนให้เป็นกุลบุตรที่ดี เป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้อง บิดาของท่านรับราชการ ตำแหน่งที่ชาวบ้านในสมัยนั้นเรียกว่า นายกอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ท่านมีอายุ ยี่สิบห้า ปี ได้บรรพชาอุปสมบท ณ วัดอ่างศิลานอก โดยมีพระอาจารย์จันทร์ จันทสโล วัดเสม็ด เป็นพระอุปัชฌาจารย์ พระอาจารย์ทิม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์แดง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางพระศาสนาว่า พุทธสโลภิกขุ แปลว่า ผู้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า หลังจากบวชเป็นพระภิกษุแล้ว หลวงพ่ออีได้อยู่เรียนวิชาการ และศึกษาพระธรรมกับพระอาจารย์แดง วัดอ่างศิลานอก ซึ่งเป็นพระเถระที่มีภูมิธรรมสูง ทั้งยังมีวิชาอาคม แก้อาถรรพ์คุณไสย ตลอดถึงการสักยันต์ พระอาจารย์จันทร์ พระอาจารย์แดง และพระอาจารย์เหมือน ได้สอนศาสตร์วิชาต่างๆ ให้แก่ลูกศิษย์ของท่านจนหมดสิ้น เป็นเวลาหกพรรษาเต็มๆ การที่หลวงพ่ออีท่านมุมานะ ศึกษาเล่าเรียน จุดประสงค์ก็เพื่อนำมาสงเคราะห์ญาติโยม ชาวบ้านผู้เดือดร้อนโดยทั่วไป ต่อมาท่านได้ยินกิตติศักดิ์ของพระอาจารย์สำคัญอีกองค์หนึ่ง คือพระครูนิโรธาจารย์ หรือหลวงพ่อปานแห่งวัดคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งท่านเป็นพระที่เชี่ยวชาญทางด้านสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ถือธุดงควัตร ท่านเป็นพระภิกษุที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระศรัทธาเลื่อมใสเป็นอันมากอีกองค์หนึ่ง ภายหลังจากหลวงพ่อปานได้รับตัวเป็นศิษย์แล้ว ท่านก็ได้อบรมและทดสอบจิตใจว่ามั่นคงดีแล้ว ก็พาออกป่าไปเรียนรู้ความจริงของธรรมะ จิตใจจะได้กล้าแข็ง แข็งแกร่งกล้าหาญเพื่อเผชิญภัยในป่าลึก หลวงพ่ออีแม้ท่านจะมีรูปร่างบอบบาง แต่ด้วยความมานะ ภาคเพียรเป็นเลิศ หลวงพ่อปานจึงประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆให้หลวงพ่ออีจนหมดสิ้น ท่านพระครูศรีสัตคุณ เจ้าวาดวัดสัตหีบได้เล่าให้ฟังว่า สมัยที่หลวงพ่ออี พุทธสโรท่านได้ติดตามหลวงพ่อปาน เดินธุดงค์ไปถึงพระพุทธบาทสระบุรี เพื่อจะนมัสการรอยพระพุทธบาทที่นั่น ขณะผ่านไปนั้นหลวงพ่ออีได้ทำสมาธิ เห็นพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุประดิษฐานอยู่ใต้ก้นเหวลึกในแถบจังหวัดสระบุรีนั่นเอง และได้เรียนให้หลวงพ่อปานทราบ ท่านจึงให้ไปอัญเชิญขึ้นมาจากก้นเหวนั้น เพื่อนำไปประดิษฐานในสถานที่อันสมควรต่อไป หลวงพ่ออีได้ลงไปยังก้นเหว ด้วยการใช้ไม้ไผ่สามลำต่อลูกสลักทำเป็นขั้นบันได ผูกมัดแน่นหนา แล้วก็ไต่ลงไปจนถึงก้นเหวลึก และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุขึ้นมาได้สำเร็จ หลวงพ่อปานมีความพึงพอใจในตัวของลูกศิษย์เป็นอันมาก เพราะขนาดนั้นหลวงพ่ออีบวชได้เพียงห้าพรรษาเท่านั้น คณะพระธุดงค์เมื่อได้นมัสการพระพุทธบาทแล้ว ก็ออกเดินธุดงค์ต่อไปเพื่อหาประสบการณ์ ต่อมาหลวงพ่ออีได้กราบลาพระอาจารย์ ออกเดินธุดงค์กรรมฐานด้วยตนเอง ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานคือการเดินธุดงค์เป็นวัตร ท่านเดินธุดงค์ไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย เหนือจรดใต้ ตะวันออกจรดตะวันตก และภาคอีสาน แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เหตุการณ์ระหว่างการธุดงค์ของท่าน ไม่ได้รับการถ่ายทอดบอกเล่าจากท่าน และบรรดาลูกศิษย์ก็ไม่ได้สนใจไต่ถามแต่อย่างใด ทำให้เราไม่ทราบอะไรมากนักในเรื่องของการธุดงค์ของหลวงพ่อ หลวงพ่ออีไม่ได้กลับบ้านเลยเป็นเวลาสิบเอ็ดพรรษา เพื่อเล่าเรียนวิชาต่างๆจนพอสมควรแล้ว ท่านจึงได้กราบลาหลวงพ่อปานวัดคลองด่านกลับไปอำเภอสัตหีบ เมื่อไปถึงบ้านโยมบิดาได้นิมนต์ให้ท่านอยู่เสียในที่สงบแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ชายทะเลปลูกกระต๊อบเล็กๆให้อยู่ปฏิบัติภาวนาธรรม และได้เห็นปฏิปทาของพระลูกชาย ดูน่าเลื่อมใสศรัทธา จึงคิดว่าท่านคงไม่สึกหาลาเพศเป็นแน่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โยมบิดาของท่านมีโอกาสไปกรุงเทพมหานคร และได้เข้าไปยังสำนักพระบรมมหาราชวังด้วย ได้มีโอกาสกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เพื่อขอพระบรมราชานุญาตสร้างวัดสัตหีบภายในบริเวณที่ดินว่างเปล่า เมื่อได้รับพระกรุณาโยมบิดาแสนจะดีใจรีบเดินทางกลับมานมัสการให้พระลูกชายทราบ ช่วงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงพ่ออี โยมบิดาตลอดถึงชาวบ้าน ได้ทำการก่อสร้างวัดโดยไปหาไม้สวยๆในบริเวณใกล้เคียง มาทำเสาทำฝา และหาดินเหนียวที่บางปะกง ไปเผาทำกระเบื้องมุงหลังคา การสร้างวัดของท่านไม่ถึงห้าปีก็แล้วเสร็จ เว้นพระอุโบสถวิหารและศาลาการประเรียนมีการสร้างในเวลาต่อๆมา และได้วิสงครามสีมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ในปีที่หลวงพ่ออีท่านสร้างวัดใหม่ๆนั้น กิตติศักดิ์ของท่านได้ขจรกระจายไปในด้านความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหาร ผู้คนพากันหลั่งไหลไปมากมาย มีทั้งที่ต้องการฟังธรรมะและการปฏิบัติสมาธิกับท่าน บางคนต้องการวัตถุมงคล ก็ได้สมความปรารถนาทุกประการ ต่อมาหลวงพ่ออีท่านก็ยังออกรุกขมูลอยู่เป็นประจำ เหมือนครูบาอาจารย์ของท่าน และนี่เองเป็นมูลเหตุในการสร้างปลัดขิกของท่าน กำเนิดความเป็นมาของปลัดขิก แต่ก่อนอื่นกระผมขอเล่าถึงกำเนิดความเป็นมาของปลัดขิกเสียก่อน ราว หนึ่งพัน ปีก่อนพุทธกาล ชนชาติหนึ่งในโลกตะวันตก ต่างพากันนับถือและบูชาพระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาว และพระเพลิง ถือว่าเป็นผู้ให้พลังงาน และเป็นบ่อเกิดแห่งชีวิต ต่อมาชนชาติหนึ่งในอัฟกานิสถานและทิเบต ชื่อว่าอาริยะ ได้เดินทางติดต่อค้าขายกัน และรับเอามาดัดแปลงเป็นศาสนาของตน กาลเวลาผ่านไปก็ได้มีการจัดสร้างเครื่องหมายแทนเทพเจ้า พระอาทิตย์และพระจันทร์ เพื่อให้มหาชนเคารพบูชา จึงได้จัดสร้างรูปพระอาทิตย์และพระจันทร์ขึ้น ประดิษฐานไว้บนปลายเสา ตั้งเอาไว้กลางพระวิหาร กษัตริย์ที่สร้างชื่อพระศิวะอุมหากษัตริย์ แห่งสุสประเทศ ชนทั้งหลายจึงเรียกว่าเสาพระอาทิตย์พระจันทร์ของพระศิวะ ขนาดนั้นศาสนาพราหมณ์น่าจะเกิดขึ้นแล้ว และรูปแท่งหินนั้นได้ถูกเรียกกันต่อมาว่าศิวลึง ซึ่งทางศาสนาพราหมณ์เขาถือว่าเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์ ต่อมาพราหมณ์ผู้มีลึงศาสนาเป็นสรณะนี้ ได้จำลองศิวลึงเป็นรูปเล็กๆ เพื่อนำมาติดตัวเป็นเครื่องระลึกถึงพระศิวะบนสวรรค์ ถือเป็นวัตถุป้องกันเสนียดจัญไร ต่อมาคณาจารย์ทั้งหลาย ได้เปลี่ยนนามเสียใหม่ว่า ปัสสวะ คือข้าง ผู้อยู่เคียงข้าง และโดยที่มีรูปสันฐานคล้ายลึง และมีผู้เห็นผูกกับเอวเด็กเล็กๆ ก็เกิดอาการขบขันน่าหัวเราะ เลยมีการเรียกเพี้ยนเป็นปลัดขิกในเวลาต่อมา ครั้งหนึ่ง หลวงพ่ออีท่านเดินไปรุกขมูล ท่านได้พบบ่อน้ำแห่งหนึ่ง จึงได้พักปลักกดเพื่อโปรดทายกทายิกา ในระหว่างนั้น ท่านได้ไปนั่งมองดูบ่อน้ำทุกวัน เพราะหลวงพ่อได้เห็นปลัดขิกผุดขึ้นมาจากผิวน้ำ เหมือนปลาผุดขึ้นมาหายใจ หลวงพ่อพยายามช้อนปลัดขิก ก็ช้อนไม่ติดสักอัน ท่านคงมีความรู้จากตำราที่ได้เคยศึกษามา ในขณะที่กำลังช้อนอยู่นั้น มีโยมแก่คนหนึ่งเดินมาถามหลวงพ่อว่า ทำอะไร หลวงพ่อตอบว่าช้อนปลัดขิก โยมแก่คนนั้นก็หัวเราะ และพูดว่า อย่าช้อนเลย ท่านช้อนไม่ได้ดอก ถ้าท่านอยากได้จริงๆ ก็หาหญิงพรหมจารีมาช้อน จึงจะช้อนได้ หลวงพ่อก็ได้เที่ยวตามหาหญิงพรหมจารีมาได้คนหนึ่ง ได้ขอให้หญิงพรหมจารีนั้นช้อนปลัดขิกให้หลวงพ่อ หญิงนั้นก็ช้อนให้หลวงพ่ออันหนึ่ง ถึงแม้จะพยายามช้อนอันที่สองก็ช้อนไม่ได้ เมื่อหลวงพ่อได้ปลัดขิกแล้ว ก็เดินทางกลับวัด ขณะที่อยู่วัดท่านพยายามหาวิธีสร้างปลัดขิก โดยจำลองจากที่ท่านได้มา ในการสร้างครั้งแรกเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะต้องสร้างขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปด ตัว เพื่อคัดหัวโจกหรือจ่าฝูง ครั้งได้จ่าฝูงมาแล้ว การสร้างครั้งต่อไปไม่จำเป็นต้องจำกัดจำนวน ที่ว่าจ่าฝูงนั้นก็คือตัวที่บินเก่งที่สุด และมันชอบนำลูกฝูงบินไปเป็นการสมานตัวของพลังปราณ ฟังดูเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ แต่กระผมมีเกร็ดที่จะเล่าให้ท่านฟังอีก คือเมื่อหลายปีก่อนกระผมได้ไปงานเลี้ยงรุ่น สมัยที่เรียนมัธยมปลาย ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นทหารเหล่าทัพต่างๆมานั่งคุยกัน พอดีเขาชอบพระเครื่อง ต่างคนต่างก็นำมาอวดกัน เจ้าคนที่เป็นนักบินทหารบกก็คุยเรื่องมหัศจรรย์ให้ฟังว่า นักบินรุ่นน้องคนหนึ่ง เขาขับเครื่องบินผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปรากฏว่ามีอะไรมากระทบกระจกห้องนักบินดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เขาขับเครื่องบินขนส่งหรือเฮลิคอปเตอร์กระผมก็ไม่แน่ใจ ตอนแรกนึกว่าเป็นนกหรือแมลง แต่เมื่อพิจารณาดูดีๆก็ตกใจ เพราะมันคือปลัดขิกจำนวนหลายตัว บินแข่งไปกับเครื่องบิน เมื่อเขานำเครื่องลงที่สนามกองบินแล้ว ก็ได้พยายามซักถามคนท้องถิ่น ถึงพระอาจารย์เก่งๆ แถวๆที่เขาขับเครื่องบินผ่านปรากฏว่า หลวงพ่อยิก วัดหนองจอก ซึ่งท่านมีชื่อเสียงมาก ท่านสร้างปลัดขิก ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออีหรือหลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงก กระผมก็ไม่แน่ใจ เมื่อกระผมทำหน้าไม่เชื่อ ว่าจะเป็นไปได้ เขาก็ไปพาภรรยา ซึ่งคุยอยู่อีกกลุ่ม มายืนยันอีกคน เธอบอกว่าเคยไปกราบท่าน และได้เห็นท่านปลุกเสกจนปลัดขิกนั้นกระโดดออกจากมือท่าน ด้วยตาตนเอง แต่ไปขอให้ท่านทำตรงๆ ท่านไม่ทำให้ดู จะต้องทำเหมือนจะรับ แล้วหดมือกลับ เหมือนกล้าๆกลัวๆนั่นแหละ ท่านปลุกเสกปลัดขิกกระโดดเลย หลวงพ่อยิกนี้ท่านมีอะไรพิเศษหลายอย่าง ตอนหนุ่มๆท่านชอบเดินธุดงค์ และปีหนึ่งท่านสรงน้ำเพียงครั้งเดียว เหมือนหลวงพ่อเนือง วัดจุฬามณี โดยที่ร่างกายของท่านไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ในวันเกิดศิษย์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นทหารตำรวจและประชาชนจำนวนมาก จะพากันมาสรงน้ำท่านในวันนั้น และใช้แปรงทองเหลืองขัดถูร่างกายของท่าน ท่านก็ยิ้มเฉยๆ ไม่ว่าอะไร แสดงว่าเรื่องคงกระพันท่านไม่เป็นสองรองใคร ต่อมาหลวงพ่ออีท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลสัตหีบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อตำบลสัตหีบได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะแขวงกิ่งอำเภอสัตหีบในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระครูวรเวทมุนี ซึ่งท่านมีความรู้ทางด้านวิปัสสนาธุระ ซึ่งญาติโยมทั้งหลายต่างนิยมมาให้ท่านปลุกเสก แม้ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวรเวทมุนี แล้วก็ตามประชาชนทั่วไปก็ยังนิยมเรียกท่านว่าหลวงพ่ออี หลวงพ่ออีท่านเป็นสุปฏิปันโนรูปหนึ่ง เพราะท่านเต็มไปด้วยความเมตตา ไม่รักหรือโลภโกรธหลงในสิ่งรอบกาย และเอกลาภใดๆ ไม่ว่าจะได้เงินทองหรือสิ่งของมีค่าต่างๆที่ชาวบ้านต่างมาถวายท่าน ก็มิได้ใยดีต่อสิ่งของเหล่านั้น โดยท่านจะนำสิ่งของเหล่านั้นมากองกองไว้ในห้องส่วนตัวของท่าน ส่วนตัวท่านเองไม่ได้อยู่ในห้องนั้น กลับออกมานอนข้างนอกท่ามกลางกองสมุนไพร บนเสื่อหมอนเล็กๆ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกของบรรดาชาวบ้านที่จะมาขอความช่วยเหลือจากท่าน หลวงพ่ออีมีความเชี่ยวชาญในด้านสมถวิปัสสนาธุระมาก คือคล่องแคล่วในการเข้าในออกนอก และในการพักจิตอยู่เป็นกสิณ เมื่อท่านปรารถนาจะสำรวมจิตแล้วไม่มีอะไรมาขัดขวางทางเดินภายในของท่านได้ ท่านสามารถยกจิตให้พ้นจากเวทนาได้เสมอ โดยไม่เคยปริปากบ่นในเรื่องทุกขเวทนาใดๆ ให้ผู้อื่นได้ยินเลยแม้เจ็บป่วย ก็ยังคงอยู่ในอาการอันสงบจนหมดอายุขัยท่าน ด้านวัตถุมงคล ท่านสร้างไว้ให้เป็นขวัญและกำลังใจของประชาชน ไว้แจกทหารเรือ หรือเสื้อยันต์ ผ้าพันหมวก ที่ขึ้นชื่อมากที่สุดในบรรดาเครื่องรางของท่าน เห็นจะได้แก่ปลัดขิกที่มีชื่อเสียงในด้านมงคล ทำมาค้าขึ้นที่มีผู้คนนิยมเช่าไปบูชากัน ด้วยอาการฝีที่คอตั้งแต่เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านไม่ได้ใส่ใจที่จะรักษา โดยปรารภว่ามันคงจะมาเอาชีวิตของท่าน ท่านเองได้แต่เอายาสมุนไพรของท่านเองปิดบ้างพอกบ้างก็ไม่ทุเลาลงเลย แต่ท่านก็ไม่ได้หยุดการรับนิมนต์ไปในที่ใดๆ จนโรคฝีได้กำเริบมาจนวันเข้าพรรษา แล้วพิษของมันต้องทำให้ท่านพักการทำวัดสวดมนต์ กำลังของท่านเริ่มถดถอยลงตามลำดับ แม้มีผู้ห่วงใยแนะนำให้ท่านเข้าโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา แต่ท่านก็ปฏิเสธและบอกว่า ช่างมันเถอะ มันเป็นกรรมเก่าที่เจ้ากวาง หนองไก่เตี้ย มันมาตามทวงเอาชีวิต ท่านบอกกับคนใกล้ชิดว่า เมื่อชาติก่อนท่านเคยไปยิงกวางที่หนองไก่เตี้ย ถูกที่ซอกคอของเจ้ากวางทำให้กวางถึงแก่ความตาย ในที่สุดกรรมนั้นจึงมาให้ผลในชาตินี้ ท่านอยากจะชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นเสียที จนเมื่อพอถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตรงกับแรม สิบ ค่ำ เดือน สิบ ปีจอ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที หลวงพ่อบอกให้พระที่เฝ้าพยาบาลท่านอยู่พยุงท่านลุกขึ้น แล้วสั่งไม่ให้ใครแตะต้องตัว ท่านนั่งทำสมาธิตัวตรงแล้ว ทุกคนก็ตกใจกันสุดขีด เมื่อไม้กระดานแผ่นหนึ่งในกุฏิล้มโครมมาฟาดกับพื้น และแผ่นกระจกแตกกระจายทั่วพื้น พอหายตกใจได้สติก็รีบหันมาดูหลวงพ่อ ซึ่งตรงกับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ท่านก็ปราศจากลมหายใจเข้าออกเสียแล้ว ทุกคนต่างอยู่ในอาการเศร้า เมื่อข่าวของหลวงพ่ออีมรณภาพแพร่สะพัดออกไป ชาวบ้านต่างก็อยู่ในอาการเศร้าสร้อย และหลวงพ่ออีท่านมรณภาพ สิริรวมอายุของท่านได้ แปดสิบสอง ปี แม้เวลาจะผ่านไปนานจนถึงปัจจุบัน ชื่อเสียงของท่านก็ยังเป็นที่บอกกล่าวเล่าขานกันสืบต่อมา และบารมีของท่านและวัดสัตหีบ วัดหลวงพ่ออี ก็ยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงพ่ออี๋ พุทธสโร มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ